มาค่ะ คืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะคะลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ โอ้โห จากเลกแรก ไปแพ้เขายับเยินเลยศูนย์ประตูต่อ สาม แล้วหลังๆสถิติในการเจอกันสูสีขึ้นเรื่อยๆค่ะลิเวอร์พูลจะฟื้นคืนมาจริงไหมยูว่าอาจจะต้องให้เกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นในสิ่งชี้วัดได้นะคะ และซิตี้เอง พวกเขาก็จำเป็นต้องคว้า สาม แต้มให้ได้ หากยังอยากเกาะติดอาร์เซนอลอยู่จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาติดตามกันค่ะทำไปเล่นไปนะ หลังๆเนี่ยการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยมันกลายเป็นศึกอารมณ์ว่าชี้ชะตาในการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้เนี่ยบริบทมันอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าความเข้มข้นยังคงมีเหมือนเดิมค่ะ เวลาเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือการเจอกันครั้งที่ สองร้อย ในประวัติศาสตร์สโมสรนะคะลิเวอร์พูลชนะไป เก้าสิบห้าซิตี้ชนะไป ห้าสิบสาม แต่ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคะ สิบ นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะ ห้าซิตี้ชนะ สาม แล้วเสมอกันไปอีก สอง ครั้ง คือเรื่องการเจอกันมันเริ่มสูสีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังได้เปรียบเวลาเจอซิตี้นั่นก็คือการเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์นั่นเองค่ะ ภาพรวมก่อนเกมอันนี้ให้ดูก่อน หลายคนบอกว่าจะเป็นลางไหมเนี่ยออปต้าให้ลิเวอร์พูลชนะถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งงงมากซิตี้ชนะ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์และเสมอกัน ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งซิตี้เนี่ยณวันนี้ดูจากเปอร์เซ็นต์ของออปต้านะเขาบอกว่ามีโอกาสในการคว้าแชมป์เพียงแค่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์พูดตรงๆว่าถ้าซิตี้ยังอยากจะเกาะติดอาร์เซนอลอยู่เกมนี้จำเป็นต้องชนะเหนือ Liverpool ให้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งคำถามกันก็คือ Liverpool วันนี้ฟื้นคืนมาแล้วจริงหรือเปล่าสถานการณ์อันดับ หก ของตารางตามจ่าฝูงถึง สิบสี่ แต้ม ช่วงหนึ่งแพ้ไป หกจากเจ็ด เกมด้วยกัน แต่ถ้าเกิดเรานับตั้งแต่นัดที่ สิบสาม ใน premierleague เป็นต้นมาแพ้เพียงแค่ หนึ่ง จาก สิบสอง นัดเท่านั้น ในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมา หก เกมติดแล้วนะคะ แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง Liverpool ชนะเกมลีกที่แอนฟิลด์ในเดือนกุมภาพันธ์ทุกนัด ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันไม่ตายง่ายๆ เอาว่าง่ายๆ ถึงแม้ว่าบางเกม Liverpool เนี่ยจะเสียประตูได้ง่ายหน่อย แต่เกมรับค่า เอ็กซ์ จี ยังอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างสูง ก็คือยังดูมีหือมีอือโดยเฉพาะเวลาที่เล่นในบ้านค่ะ คู่หูที่เขาจับตามองนะคะ ประเด็นที่สื่อจับตามองคืออูโกเอกิติเก้กับฟลอเรนเวียสค่ะ คู่นี้มีส่วนร่วมกับประตูทุก หนึ่งร้อยสิบสอง นาที สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ค่ะ ถือว่าดีที่สุดในฤดูกาลแรกของนักเตะ Liverpool นับตั้งแต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และยังเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิง สอง หลักในลีก นับตั้งแต่ไมเคิลโอเว่น หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ตำนานสโต๊กหรือเปล่า ตำนานนิวคาสเซิลไหม เป็นตำนานหมดยกเว้น Liverpool ส่วนฟลอเรนเวียสเนี่ย ตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ มีส่วนร่วมไปแล้ว เก้า ประตูมากที่สุดใน premierleague ช่วงเวลานั้น แล้วก็ประสานงานร่วมกันทำไปแล้ว หก ประตูมากที่สุดของคู่หูในลีกซีซั่นนี้เลยค่ะ มันไม่ได้แค่ฟอร์มดี แต่มันกำลังจะไปสู่ในจุดที่ Liverpool ตั้งเอาไว้ก็คือให้เป็นแกนกลางของเกมรุกยุคใหม่นั่นเอง ส่วนโมซาลาห์ซีซั่นนี้ถึงจะดูแผ่วไปมีส่วนร่วมกับ สิบห้า ประตูแล้วนะคะ ที่ยิงใส่แมนซิตี้นี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague ต่อการเจอคู่แข่งมีเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่เขามีส่วนร่วมมากกว่านะคะ ก็คือเป็นแบบแมนเชสเตอร์เป็นเมืองของชอบอะแต่หลายคนบอกว่าไม่เห็นซาร่าจะฟื้นคืนกลับมานะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเรา เริ่มเห็นการแอสซิสต์จากโมซาลาห์แล้วก็ไม่แน่ว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็อาจจะมีส่วนร่วมกับเกมด้วยเช่นเดียวกันด้วยบทบาทที่อาร์เนมมอบให้แอสซิสต์ล่าสุดทำให้เขามีส่วนร่วมกับประตูที่แอนฟิลด์ไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้ง นี่คือมากที่สุดเท่าที่นักเตะคนหนึ่งเคยทำได้ณสนามเดียวในประวัติศาสตร์ premierleague ถ้าลิเวอร์พูลชนะก็มีโอกาสสูงที่อาจจะมีชื่อซาลาห์อยู่บน scoreboard หรือไม่ก็การแอสซิสต์ด้วยกันซิตี้เนี่ยปีนี้มีสถิติอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ประตูได้เสียบวก ยี่สิบหก ด้วยกันแต่เป็นทีมที่ยิงเยอะแล้วเสียเยอะมากๆค่ะ ยิงเยอะเสียเยอะนะคะ ซึ่งถือว่าการเสียประมาณสักแบบ ยี่สิบ ประตูเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับแมนซิตี้แต่ปีนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าปัจจัยกองหลังมันเจ็บไปเยอะรูเบน ดิอาส จอห์นสโตน ยอสโก กวาดิโอ ถึงขนาดต้องไปดึงมาร์เกอีแล้วก็ต้องยอมเสียเงินจ่ายในมูลค่าที่สูงมากๆนะคะ นั่นหมายความว่าเขาเห็นว่าจุดนี้คือจุดสำคัญและมีความจำเป็นจริงๆ อย่างไรก็แล้วแต่ซิตี้เนี่ยพอเปิดปี สองพันยี่สิบหก มาไม่เสียประตูในครึ่งแรกเลย แล้วยิงไปได้ถึง หก ประตูด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจคือพอครึ่งหลังมาหนังคนละม้วนค่ะซิตี้ณวันนี้เนี่ยคือทีมที่ยิงไม่ได้เลยในช่วงครึ่งหลังแล้วเสียไปแล้วถึง หก ประตูด้วยกัน เกมล่าสุดเสมอสเปอร์ สอง ประตูต่อสองทั้งที่นำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์แล้วคนทำประตูก็คือโดมินิกโซลันกีที่ทำไป สอง ประตูนั่นเองค่ะ ปัญหาของซิตี้วันนี้เนี่ยยัง control เกมได้ยังสร้างเกมรุกได้แต่ปิดเกมไม่ได้อ้าวปัญหาเดียวกันเลยทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเขาจับตาดูอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ค่ะเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ยปรากฏว่าเวลาเจอลิเวอร์พูลมักไม่ค่อยทำประตูใส่ได้ ยิงได้เพียงแค่ สี่ ลูกในอาชีพเวลาที่มาแอนฟิลด์แล้วก็เป็นตอนเล่นให้กับซอสบวกในปี สองพันสิบเก้า ใน premierleague เนี่ยเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ยังยิงลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ไม่ได้เลยนะคะ ก็ไม่แน่ก็อาจจะมาก็ได้ในเกมนี้นะคะแล้วก็มักจะสังเกตว่าฮาแลนด์มักจะไม่ค่อยมีบทบาทเวลาเจอกับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือเป็นการมาเยือนที่แอนฟิลด์ก็ตาม แต่คู่หูที่เขาให้จับตามองถ้าลิเวอร์พูลมีฟลอเรนเวียสกับอูโกเอกิติเก้ซิตี้กำลังถือกำเนิดคู่หูคนใหม่ก็คืออองตวนเซเมนโยค่ะเซเมนโยนั้นเนี่ยยิงลิเวอร์พูลสามลูกในลีกและทั้งหมดเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์สมัยเล่นกับบอร์นมัธก็อาจจะเป็นคนแรกที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลให้กับ สอง สโมสรในฤดูกาลเดียว อีกคนนึงคือโรยันแชร์กีค่ะ สร้างโอกาส สาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีเป็นรองแค่บรูโน่ เฟอร์นันเดส ซิตี้มีคุณภาพเกมรุกนะคะ เพียงแต่ว่าจะสามารถรักษาความเฉียบคมได้ตลอด เก้าสิบ นาทีหรือไม่ ลักษณะพอกันเลยค่ะ คือถามว่าโอเค เวลามาเยือนเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้ซิตี้ในบ้านนะคะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจาก ยี่สิบสอง เกมลีกหลังสุด ครั้งเดียวที่แพ้เนี่ยต้องย้อนกลับไปคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นที่เป็นแชมป์เก่านั่นเอง เป็นสนามที่เป๊ปไม่ค่อยจะได้ของขวัญกลับไป แต่มักจะได้เพื่อนเพราะมีเพื่อนคนหนึ่งคือเจอร์เกนคล็อปเห็นไหมคะเป๊ปไลเดอร์ให้สัมภาษณ์นะคะว่าจริงๆ แล้วคนที่สนับสนุนให้เขาทำงานนี้คือเจอร์เกนคล็อปนะคะคล็อปบอกว่าถ้าเกิดนายไม่รับงานนี้เดี๋ยวฉันจะไปรับงานนี้เองนะคะ เห็นไหมพ่อใหญ่คล็อปใจกว้างเบอร์ไหน ตอนต่อสัญญานะไม่ขอขึ้นค่าตัวตัวเองนะคะ แต่ขอขึ้นค่าตัวให้กับทีมงาน จะไม่รักเจอร์เกนคล็อปได้ยังไงถูกไหมอ่ะแต่วันนี้บริบททุกอย่างมันเปลี่ยนไป ถ้าถามว่า line up ออกมามันจะเป็นแบบไหน ยุ้ยซื้อ line up เกมที่ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลเพราะเราไม่มีเกมกลางสัปดาห์แบบแมนซิตี้ค่ะซิตี้มีความล้ามาแน่นอนนะคะในการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่งตัวเองเข้าชิงคาราบาวคัพแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนลิเวอร์พูลเองพักมาเต็มๆ ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดวันนี้เนี่ยส่วนผู้เล่นตัวจริงผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ค่ะแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคชแบ็กขวาต้องเป็นโดมินิกโซโบสไลประจำการไปก่อนถึงแม้ว่าอยากจะกลับไปเล่นกองกลางแค่ไหนก็ตาม คู่เซนเตอร์เฟอร์จิลฟานไดนะคะกับอิบราฮิมาโกนาเต้เรารู้อยู่แล้วพี่บิ๊กเวิร์ดห้ามเจ็บใครจะเป็นอะไรก็ได้แต่พี่บิ๊กเวิร์ดห้ามเด็ดขาดนี่คือเสาหลักของเราเลยค่ะ แดนกลางค่ะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะคะจะคู่กับไรอันกาเฟนแบร์แล้วแม็กกาเนี่ยมีข่าวนะว่าล่าสุดเนี่ยทั้งไบเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดสนใจ หลายคนคงถามว่าไม่มีทีมอื่นแล้วหรอคุณยุ้ย มันจะมีใครจ่ายค่าเหนื่อยได้ล่ะใช่ไหมเออถ้าอีกทีมนึงคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าไม่ได้สนใจแมกกานะคะ ก็หลักก็จะเป็น สอง ทีมดังกล่าวนี้ เกมรุกค่ะจะเป็น Florian Wirtz นะคะทำเกมรุก support ฝั่งซ้ายโคดี้กักโป ฝั่งขวาโมเมซาลาและหน้าเป้าอูโกเอกิติเก้ค่ะ ตกใจเหมือนกัน Opta Analysis เนี่ยอาจจะดูด้วยสถิติ head to head ในการเล่นที่แอนฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะคะ แต่จริงๆหลังๆคู่นี้เจอกันนะเสมอกันก็ค่อนข้างบ่อย แต่เรามันใจกลางแอนฟิลด์เนาะแล้ววันนี้ซิตี้เองเนี่ยก็ผีเข้าผีออกเหมือนเราเลย ก็ต้องมาดูว่าเกมนี้ใครจะผิดพลาดมากกว่ากัน เรามันใจกลางแอนฟิลด์ขอลิเวอร์พูลแล้วกันชนะ สองหนึ่ง ค่ะ ทุกคนล่ะคะคิดยังไงกับเกมนี้นะคะ แล้วก็ลืมบอกเลยยุ้ยไปแจมที่ บี จี Sport นะคะ ยังไงถ้าเกิดใครแบบมีโอกาสฝากเปิด บี จี Sport อีกจอหนึ่งละกันยุ้ยไปจอยเป็นครั้งแรกแถมเป็นเกมใหญ่ด้วยอืมพยายามบอกเขาอยู่ว่าเออใจดีกับฉันหน่อยฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปช่วยกันถามว่าไปช่วยกันเอาใจช่วยยุ้ยเหรอ ไปช่วยกันคลายคิ้วให้ยุ้ยเผื่อเวลาว่าตอนดูแล้วเกมมันตึงจัดชัดจริงนะคะอ่ะคิดเห็นยังไง ส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ